มาเรียมหมัดมอน อยู่มัสยิดบ้านตึกดินสี่แยกคอกงัว ค่ะ ก่อนฉันป่วยเป็นหลายโรคเหมือนกัน มีความดันหลอดเลือดหัวใจตีบและไขมันในเลือด ตอนเริ่มแรกที่จะเป็นก็แบบ อายุห้าสิบกว่าก็หมดเมน หมดเมนก็มีอาการปวดหัวมากเลยปวดจนแบบว่าแทบจะทนไม่ไหวก็ไปหาหมอหมอยังถามว่าป้ามาได้ยังไง ดีนะป้าไม่ช็อกไป <laughs> เพราะความดันสูงมากพอนั้นก็กลับมาก็ได้มากินตัวนี้ตอนนี้อาการทุกอย่างก็ปกติ ดีขึ้นไม่มีไม่มีการปวดหัวไม่มีอะไรตั้งแต่กินโนกุนี่ก็ไม่มีแล้วแม้แต่ความดันก็ปกตินี้สามีชื่อสำเนียงหวัดมอน ก็เคยป่วยแบบว่าเป็นโรคกระดูกทับเส้นน่ะแกเดินไม่ได้ ตั้งแต่แกได้กินโนกุมาปีกว่า แกก็เดินดีขึ้นเรียกว่าแกได้เข้าห้องนงห้องน้ำเองได้ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ก็ทานโนกุได้มาได้ปีกว่า ก็คุณอัศวินเป็นคนแนะนำ ก็เลยทานมาก็อาการรู้สึกว่าดีขึ้นปกติขึ้นแข็งแรงไม่มีอะไรนะคะไม่มีปัญหาตอนนี้ขอบคุณโดกุดามิที่ทำให้สุขภาพของดิฉันแข็งแรงขึ้น
ขอขอบคุณโดกุดามิที่ทำให้พ่อกับแม่ของดิฉันมีร่างกายแข็งแรงรวมถึงครอบครัวของดิฉันทุกคน